นี่ป้า ป้าจะทำอะไร
ป้าขอกินข้าวจานนี้ได้ไหมจ๊ะ
แล้วป้ากินได้เหรอ มันเป็นข้าวเหลือจากลูกค้านะ
ป้าขอความกรุณา ขอกินข้าวจานนี้ได้ไหมจ๊ะ เออ ป้ามีเหรียญจ้ะ ป้าขอซื้อข้าวจานนี้ก็ได้จ้ะ
ฉันไม่ขายอะป้า ป้านั่งรออยู่ตรงนี้ละกัน อันนี้ป้า จานเนี้ยฉันเลี้ยงนะ
ขอบคุณมากเลยจ้ะ
ไม่ต้องไหว้ฉันหรอก เดี๋ยวฉันเก็บจานให้นะป้า กินเลยจ้ะ นี่ป้า ป้ามาจากไหนอ่ะทำไมลูกหลานไม่ดูแลป้าเลย ปล่อยให้ป้ามาทำตัวแบบนี้เนี่ย
ป้ามาจากดอยเต่าจ้ะ จะมาหาลูก แต่ว่าป้าหลงทาง เงินติดตัวก็ไม่มีเลย เพราะว่าเงินป้าถูกขโมยไป ป้าขอบใจหนูมากเลยนะจ๊ะ ที่ให้ป้ากินฟรีมื้อนี้
ไม่เป็นไรหรอกป้า แค่ข้าวจานเดียวเอง พี่ ป้าแกคงไม่มีที่ไปอ่ะ แล้วก็คงไม่มีเงินด้วย จะเป็นอะไรไหมถ้าฉันจะขอให้ป้าแกมาช่วยที่ร้านเราอ่ะ ป้าแกจะได้มีที่อยู่ที่กินไง
มันจะดีเหรอ ป้าก็อายุเยอะแล้ว จะช่วยงานเรายังไงอะนี่ร้านเราขายดีอยู่ด้วย แล้วถ้าเกิดมือไม้สั่นไปเสิร์ฟหกใส่ลูกค้า มันจะเป็นเรื่องนะ
ไม่เป็นไรหรอกมั้งพี่ เขาก็ยังดูแข็งแรงดี อีกอย่างถ้าเขาติดต่อลูกสาวได้อ่ะ ลูกสาวเขาคงมารับอ่ะ
ก็ได้นะ ก็ดูป้าน่าสงสารอยู่แหละ
ป้าขอโทษนะจ๊ะ ที่ป้ามานั่งเกะกะร้านพวกคุณสองคนนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเลยป้า ฉันกับแฟนอ่ะ คุยกันว่าจะให้ป้ามาทำงานที่ร้านเรานะ
ใช่ครับ เดี๋ยวทางร้านเนี่ยมีที่พักแล้วก็มีอาหารให้สามมื้อ ส่วนน้ำไฟอ่ะคุณป้าก็ใช้กับร้านได้เลยครับ
ขอบคุณคุณทั้งสองมากเลยนะจ๊ะ ขอบคุณจริงๆเลยจ้ะ
ยินดีครับป้า ป้าออฟฟิศข้างๆสั่งข้าวหมูทอดไปส่งให้หน่อยครับ
เอาคืนไปเลย ฉันไม่ซื้อต่อของแกหรอก ถ้าเกิดว่าไม่ถูกรางวัลขึ้นมา ฉันคงเสียดายตังค์แย่
ด้า ด้าจริงๆด้วย แม่ตามหาด้ามาตั้งนาน มาอยู่ที่นี่เหรอ นี่ออฟฟิศด้าเหรอจ๊ะ ใหญ่โตมากเลยอะ
นี่ป้า ป้าทักผิดคนแล้วคราวหลังอ่ะอย่าทักใครมั่วซั่วแบบนี้อีกนะ
ด้า ทำไมด้าทำกับแม่แบบนี้ล่ะ ลูกแม่ทั้งคนน่ะ ทำไมแม่จะจำไม่ได้ อ๋อ คุณคะ
ครับ
ป้าเอาข้าวหมูทอดมาส่งจ้ะ
ครับ ป้าครับ ผมขอเอาหวยแลกเป็นเงินได้ไหมครับพอดีผมซื้อมาเยอะเกินไปอะครับไม่มีเงินใช้แล้ว
ปกติป้าไม่ใช่คนเสี่ยงโชคนะคะ เอาเป็นว่าป้าช่วยก็ได้ เท่าไหร่หรอคะ
ร้อยหนึ่งครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย ดูร้านเราเงียบมากเลยอะ พี่ก็ไม่รู้ว่าร้านเราจะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่
นั่นน่ะสิพี่บอลตั้งแต่มีร้านใหม่มาเปิดใกล้ๆร้านเราอ่ะร้านเราก็เงียบเลยอ่ะพี่ขาดทุนมาก็หลายเดือนแล้วกำไรมาก็ไม่พอจ่ายค่าเช่าร้านแถมยังต้องจ่ายค่าเงินเดือนพนักงานในร้านอีกอ่ะ
นี่ก็สิ้นเดือนแล้วด้วย แต่ยังไงเราก็ต้องจ่ายเงินพนักงานนะฟ้าใส
อันนี้ป้าอันนี้เงินเดือนของป้านะ
ขอบคุณมากนะคะ คุณฟ้าใสคุณบอลคะ ป้าว่าเงินเดือนน่ะ จ่ายเกินให้ป้าเดือนหนึ่งหรือเปล่าคะ คุณลองนับใหม่ได้ไหม
ไม่ต้องนับหรอกครับป้า ผมว่าป้าเก็บไว้ดีกว่าครับ เงินเนี้ยไว้ให้ป้าไปหางานใหม่ หรือไปตามหาลูกป้านะครับ ทางร้านเราอ่ะสิ้นเดือนเนี้ย ก็จะปิดกิจการแล้ว เพราะขายไม่ดีเลยครับป้า และอีกอย่างอ่ะ พวกเราก็หาคนมาเซ้งร้านต่ออยู่ครับ
ป้าไม่ขอรับเงินเดือนเดือนนี้แล้วกันนะคะ ป้าพอจะมีเงินเก็บอยู่บ้าง ยังไงป้าจะเอาเงินส่วนตัวมาช่วยจ่ายค่าเช่าร้านก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรครับป้า เงินป้าไม่รู้ว่าจะพยุงร้านไว้ได้กี่เดือน ผมว่าป้าเก็บไว้ดีกว่าครับ ผมไม่กล้ารับเงินของป้าหรอกครับ ป้ามีเงินเก็บอ่ะก็ดีแล้ว อย่างน้อยเนี่ยก็ยังมีเงินไปตามหาลูก แล้วก็มีโอกาสเจอลูกด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณบอลกับคุณฟ้าใสอีกรอบนึงนะคะ ที่ช่วยเหลือดูแลป้าตลอดมาเลย สักวันหนึ่ง ป้าคงจะได้ตอบแทนบุญคุณของคุณทั้งสองคนนะคะ
พวกเราอะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณป้าด้วยที่ช่วยเหลือร้านเรามาตลอดเลย
แม่ แม่มาแล้วเหรอ หนูรอแม่ตั้งนานน่ะ
ด้า มารอแม่นานแล้วว่ะยุงกัดไหมจ๊ะ
ไม่กัดหรอกแม่ หนูได้ข่าวมาว่าแม่ถูกรางวัลที่หนึ่งเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะ
พอดีเลย หนูว่าจะมารับแม่ไปอยู่ด้วยกันอ่ะ แม่ไปอยู่กับหนูนะ
ดีเลยด้าแม่อยู่คนเดียวเหงามากเลย
พอดีเลยแม่ แต่ว่าหนูมีเรื่องอยากจะขอแม่ด้วยอ่ะ
ขออะไรจ๊ะ
ในเมื่อเราอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะ แม่ซื้อรถใหม่บ้านใหม่ให้กับหนูด้วยนะ หนูอยากจะได้ บี เอ็ม แล้วก็อยากจะไปอยู่คอนโดแถวสาทรด้วยอ่ะแม่ ไปแม่เราไปกันดีกว่า
นี่ฟ้าใสพี่มีข่าวดีมาบอก
ข่าวดีอะไรพี่
มีคนเซ้งร้านเราแล้วแหละ เนี่ยเที่ยงเนี้ยเขาจะมาจ่ายเงินสดเลยไม่ต่อเลยสักคำจริงถ้าเราขายได้แล้วเนี่ยเราย้ายกลับไปอยู่บ้านสวนกันนะ
จริงเหรอพี่ ได้จ้ะพี่
อืม ไม่เห็นมาสักทีเนาะนี่ก็เลทไปตั้งห้านาทีแล้วอะ ไหนเขาจะมาเนาะ โอ้ คุณป้าโอ้ยวันนี้ดูสดใสมากเลยนะครับดูสวยขึ้นเยอะเลยนี่แสดงว่าคุณลูกเนี่ยดูแลดีแน่ๆเลย
คุณป้าคะ พวกเราสองคนน่ะเซ้งร้านได้แล้วนะคะ ถ้าคุณป้าจะมาเยี่ยมพวกเราอ่ะ ไปเยี่ยมที่บ้านสวนนะคะ พวกเรายินดีต้อนรับค่ะ
ป้าเป็นคนเซ้งร้านนี้เองล่ะจ้ะ
ป้าจะเซ้งร้านนี้ไปทำไมเหรอครับ ที่ผมทำมาเนี่ยมันก็ขาดทุนนะครับไม่อยากให้ป้าขาดทุนแบบพวกผมเลย
ป้าว่าป้าจะเซ้งร้านนี้ต่อแล้วก็จะติดแอร์เปลี่ยนเป็นร้านชาบูจะได้ไม่ต้องขายใกล้ๆกับร้านที่ขายเหมือนร้านเราไงจ๊ะแล้วก็ส่งต่อให้คุณบอลกับฟ้าใสอ่ะดูแลร้านนี้ต่อเลย
พวกเราสองคนรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
นั่นสิครับพวกเราอะเกรงใจลูกป้านะครับ
เงินที่เซ้งร้านน่ะ ไม่ใช่เงินลูกป้าหรอกจ้ะเผอิญว่าป้าถูกเงินลอตเตอรี่รางวัลใหญ่มา เงินที่เหลือจากเซ้งร้านเนี่ยป้าว่าป้าจะเอาไปบริจาคแล้วป้าจะไปถือศีลบวชจ้ะ
แม่ แม่จะเอาเงินไปให้คนอื่นได้ไง หนูเป็นลูกแม่นะ เงินทั้งหมดอะต้องตกที่หนูคนเดียว
ลูกที่ทอดทิ้งแม่ ไม่เคยดูแลแม่เลยอ่ะสมควรจะได้รับเงินก้อนนี้เหรอเอาตัวรอดดูแลตัวเองก็แล้วกันนะด้า
ขอบคุณคุณป้าด้วยนะครับที่ทำให้พวกเรามีทางทำกินต่อครับ
หนูว่าคุณป้าไม่ต้องไปบวชหรอกค่ะ มาอยู่ช่วยงานพวกหนูดีกว่า
ใช่มาอยู่กับพวกเรานะครับคุณป้า
ขอบคุณคุณบอลกับคุณฟ้าใสมากเลยนะคะ
หนูก็ขอบคุณป้านะคะ
อืม ขอชิมหน่อยสิ อืมกรอบมากเลยอะตามสูตรเป๊ะ
มาแล้วค่ะ
หอมมากๆเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้ายุ
ค่ะ
เมนูป๊อปคอร์นส้มตำของป้ายุเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะเนี่ยไอเดียดีแบบเนี้ยฉันอยากรู้แล้วค่ะว่าเรื่องราวเป็นมายังไงถึงได้เมนูเด็ดๆแบบนี้ค่ะ
คืออย่างนี้ค่ะป๊อปคอร์นส้มตำของเราเนี่ยมี story ความเป็นมาด้วยนะคะ
อืม
อุ้ยหล่อมากเลยอ่ะ อืม แม่บัง
ไอเดีย หนูจะกินแต่ป๊อปคอร์นไม่ได้นะลูกแม่ทำกับข้าวให้ก็ไม่กินน่ะ
โถแม่คะก็มันอร่อยนี่คะแล้วอีกอย่างอ่ะหนูนั่งดูทีวีอยู่เนี่ยหนูไม่ใช่ว่าจะดูเฉยๆนะคะ หนูก็กำลังคิดหาวิธีการที่จะทำให้ร้านกาแฟของเราอ่ะมันดีขึ้นยังไงล่ะคะ
อืม แล้วงานการก็ไม่ทำลูกชามก็ไม่ล้างที่นอนตัวเองยังไม่เก็บเลย เรียนจบมาวันๆน่ะอยู่แต่กับป๊อปคอร์นกับ Netflix อ่ะ
โอ้ยคุณแม่คะก็หนูเพิ่งเรียนจบมานี่คะให้หนูได้พักหน่อยนะคะ
อืมอืม
แม่เชื่อมือหนูได้เลยนะคะว่าอีกหน่อยอ่ะหนูจะต้องคิดไอเดียออกแล้วก็หาวิธีช่วยร้านกาแฟของเราได้แน่นอนเลยค่ะ
แม่ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะลูก
แน่นอนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าแม่เนี่ยมีลูกสาวทั้งสวยแล้วก็เก่งแบบนี้ยังไงล่ะคะ
เอ้ยพูดอย่างนี้ใครจะไปโกรธลง
โอ้ มาดูด้วยกันดีกว่าค่ะว่าแม่จะกินป๊อปคอร์นไหมคะ หนูป้อนค่ะ
เบื่อละป๊อปคอร์นน่ะ เมนูค่ะ
โอ๊ยไม่ดูไม่ดูไม่ดู เอาส้มตำมาที่หนึ่ง
มะละกอหมดค่ะส้มตำก็เลยรับออเดอร์ไม่ได้ค่ะ
โอ้ เป็นไปได้ยังไงเนี่ยข้าติดใจในรสชาติส้มตำร้านนี้มากเลยนะ ถ้าอย่างนั้นเอาน้ำส้มตำมาอย่างเดียวก่อนก็ได้
น้ำส้มตำแต่มะละกอหมดนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีแค่นั้นก็เอาแค่นั้น
แล้วเครื่องดื่มล่ะคะ
น้ำเปล่าแล้วกัน
ได้ค่ะ ป๊อปคอร์นทางร้านเป็นอาหารทานเล่นแจกฟรีนะคะวันนี้
โอ้ขอบใจจ้ะ ป๊อปคอร์นแจกฟรีอย่างนั้นเหรอ อืม โอ้ หน้าตาดีจังเนี่ย ไม่ใช่ป๊อปคอร์นนะเราอ่ะ อืม อืม อร่อยขนาดนี้ ทีละชิ้นไม่พอ อืม อืมอร่อยเกิน
แอมแกดูสิ ตัวนั้นเขากินอะไรอ่ะน่ากินว่ะ
ฉันก็ไม่รู้นะเว้ยแกลองเดินไปถามไหม
โอ้ไม่เอาอ่ะหน้าตาน่ากลัวขนาดนั้นอ่ะฉันไม่ไปหรอกถามเด็กเสิร์ฟดีกว่า
ได้บนยากน้องๆพี่
ค่ะ
เอาเหมือนไอ้โต๊ะนั้นอะหนึ่งที่เอามาเสิร์ฟเลยนะมันคืออะไรนะ
อ๋อโต๊ะนั้นเหรอคะ เขาทานป๊อปคอร์นส้มตำค่ะ
งั้นรีบออกมาเลย
รีบเลยนะหิวมากเลยเนี่ย
ได้เลยค่ะ รอสักครู่นะคะ
เป็นไงเชื่อฉันยังบนยาก
โอ้จัดไปโจ
มาแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ป๊อปคอร์นส้มตำค่ะ
เอาแม่
อ๋อ จวดจวด
แปลกจัดเลยว่ะ โอ้
อืม
ไม่อยากจะเชื่อ
อืม
แซ่บเสยเป็นไปได้จังไงวะ
โอ้โห อืม
เผลอแป๊บเดียวหมดซะละ ว้าวุ่นเลยทีนี้แม่ค้า
รับอะไรเพิ่มดีจ้า
นี่รู้ตัวไหมว่าทำอะไรอยู่
ไม่ไม่อร่อยเหรอจ๊ะน้ำยำ
อยากจะบอกมากเลยว่าป๊อปคอร์นกับน้ำส้มตำเนี่ยอร่อยมากเลยอ่ะ
ทำเอาเจ๊ตกอกตกใจไปหมดเลยตกลงอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อยมากเลยสิเนี่ยถ้าแบบเนี้ยฉันไม่ได้มาร้านเจ๊ฉันจะไปหากินที่ไหน
เอา ป๊อปคอร์นใส่น้ำส้มตำอร่อยจริงหรอ
อร่อยมาก นี่ฉันเนี่ยว้าวุ่นเลยอ่ะทีเนี้ยต้องมาร้านเจ๊ทุกวันแน่ๆเลย
เอางี้ละกันจ้าถือว่าเป็นความครีเอทีฟเมนูใหม่ให้ทางร้านวันนี้ไม่คิดเงินแล้วกันนะจ๊ะ
วัยรุ่นยุค เก้าสิบ อย่างฉันอ่ะไม่ชอบหรอกของฟรีกินเราต้องจ่ายเอาไป
โอ้โห หล่อแล้วยังหยิ่งนะจ๊ะ ขอบใจจ้า ป๊อปคอร์น ส้มตำ
โอ้ น้องเก็บตังค์หน่อย
ส้มตำสองสัญชาติ
ไม่แพ้ส้มตำอีสานบ้านเฮาเลยว่ะ น้องไอเดียดีมากเลยนะว่าแต่กี่บาทเนี่ย
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบเองเหรอโห
แกจ่ายก่อนไป
อ่ะพี่ให้ร้อยหนึ่งเลยแต่น้องต้องเอาเมนูเนี้ยเป็นเมนูประจำร้านเลยนะ
ได้ค่ะหนูสัญญาค่ะหนูจะบอกเจ๊เจ้าของร้านให้นำเมนูนี้เป็นเมนูยอดฮิตประจำร้านเลยค่ะ
ได้เลยไป
รีบๆเอาลงเมนูนะเดี๋ยวมากินใหม่พรุ่งนี้
ได้เลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
ไปกันเรา
ไปกลับเถอะ อร่อยวะ
เป็นยังไงบ้างคะ story ของป๊อปคอร์นส้มตำของทางร้าน
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้เองนะคะป้ายุ
ค่ะ
จริงๆแล้วดิฉันเนี่ยมาจากครัวคุณตุ่มนะคะ
ครัวคุณตุ๋มโอ้ ป้าเคยดูชอบดูรายการนี้มากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะป้ายุที่ฉันมาในวันนี้ฉันอยากจะเชิญป้ายุไปออกรายการเพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ประกอบการรายอื่นๆค่ะป้ายุ
ออกรายการครัวคุณตุ๋มเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยป้ายินดีมากๆเลยค่ะแล้วจะให้ป้าไปออกเมื่อไหร่คะ
คุณป้าพร้อมเมื่อไหร่สามารถบินไปได้เลยค่ะ
โอ้ดีใจจังเลยค่ะ เอาอย่างนี้นะคะถ้าป้าไปออกรายการแล้วถ้าใครอยากจะได้สูตรป๊อปคอร์นส้มตำนะป้ายินดีแจกเป็นวิทยาทานฟรีเลยค่ะ หรือไม่ก็มาติดต่อที่ร้านตองติงคิทเช่นที่นี่ได้นะคะ
ได้เลยค่ะป้ายุยินดีที่ได้ร่วมงานด้วยนะคะ
อุ๊ย ยินดีเช่นกันค่ะขอบคุณค่ะลองทานดูอีกทีสิคะรสชาติยังอร่อยเหมือนเดิมนะถึงจะทิ้งค้างไว้สักพักนึงอ่ะ เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากเลยค่ะ